ครับ วันนี้มารีวิวที่บ้านเซกอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ติดตั้งแผงโมโนสี่แผงด้วยกันนะครับ ซับเมิร์สโจได 750 วัตต์นะครับ ซับเมิร์สของโจได 750 วัตต์นะครับ วันนี้เจ้าของนาบอกว่าให้ต่อสายให้เลยนะครับ ต่อท่อยาวไปสุดทางนู้น ทางนี้ก็เป็นสามทางนะครับ แล้วก็แยกไปทางนี้ครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลอยู่นะครับ น้ำไหลอยู่ น้ำเต็มท่อนะครับ ทางเจ้าของนาก็อยากจะให้ดำเนินการใส่ท่อให้นะครับ เราก็ทำได้นะครับ เราก็จัดให้ ท่อไปถึงนู้นนะครับ น้ำกำลังไหลอยู่ทางนู้น ปากท่ออยู่นู้นนะครับ เดี๋ยวก็มาดู control นะครับ control โจได 750 วัตต์ ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีแดด แต่น้ำก็ยังไหลนะครับ เพราะว่าท้องฟ้าเมฆเยอะ แล้วก็ติดต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ก็บังแดดด้วย ทำให้แดดไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าแผงโมโนก็รับได้นะครับ แล้วก็ control ของโจได แล้วก็ซับเมิร์สโจได 750 วัตต์ก็รับได้นะครับ ไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังออกจากท่อนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ การเก็บสายนะครับ อันนี้เป็นสายดินนะครับ ป้องกันฟ้าผ่านะครับ อันนี้ก็สายมาจากตัวซับเมิร์สนะครับ ใต้บ่อบาดาล มาขึ้นทางนี้ เข้าไปยังเครื่อง control นะครับ อันนี้ก็ด้านในเป็นสายมาจากแผงทั้งสี่แผงนะครับ แผงโมโน วันนี้เต็มที่นะครับ
แต่ว่าน้ำ
นะครับ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังบังต้นไม้อยู่ดีนะครับ แต่น้ำก็ไหลเต็มท่อเหมือนเดิมนะครับ สนใจอยากจะติดตั้งนะครับ โทรไปที่ร้าน PC โซลาร์เซลล์ อำเภอศีขรภูมิ 063 903 8065 นะครับ 063 903 8065 ร้าน PC โซลาร์เซลล์ อำเภอศีขรภูมิ รับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าหากว่าเสียหรือว่าขัดข้อง ซ่อมฟรีทุกกรณีไม่มีข้อแม้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ทิศเหนือทางรถไฟ อำเภอศรีขอรภูมินะครับ เส้นทางจะออกไปอำเภอรัตนบุรี อยู่ด้านฝั่งตะวันออกโรงเรียนแงงกวงอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ร้าน PC Solar Cell โทรศัพท์ 063 903 8065 นะครับ 063 903 8065 นะครับ งานมาตรฐาน งานละเอียดนะครับ